ก็ไปดูก็พนักงานบริการดีไปดูตัว CRV ผมแนะนำเลยครับของเก่งพระราม 9ครับเยี่ยมจริงๆครับพนักงานทั้งรถทั้งอะไรนะก็ถือว่าดีครับ ไปเดินที่งานมหกรรม FAST AUTO SHOW ที่ไบเทคบางนาครับก็เจอเต็นท์รถ used car ก็ไปดูก็พนักงานบริการดีไปดูตัว CR-V ปี 2018 นะครับเขาแนะนำว่าเป็นบริการหลังการขาย 2 ปี แล้วก็ช่วงนั้นก็ผมไม่ได้โปรดอกเบี้ยถูกหน่อยครับ ก็โอเคครับใช้ได้ครับรถดีเยี่ยมครับ พนักงานที่เป็นเซลล์เนี่ยก็ให้การแนะนำสภาพโดยทั่วไปของเก่งพระราม 9 โอเคครับน่าเชื่อถือครับ ก็บริการจัดไฟแนนซ์นะครับของกรุงศรีก็โอเคครับก็ดีครับ ผมแนะนำเลยครับของเก่งพระราม 9 ครับเยี่ยมจริงๆครับพนักงานทั้งรถทั้งอะไรนะก็ถือว่าดีครับ 5 ดาวครับครับ